มาแล้วค่ะ มาแล้ว ต้อมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทุกคนเข้าป่าค่ะ พาทุกคนเข้าป่าแล้วกะสิไปหาเก็บเห็ดกันเนาะค่ะ ไปหาเก็บเห็ดเหลืองกันค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ไปคนเดียวค่ะ ไปคนเดียวล้วนๆเลย มื้อนี้ค่ะ กะย่าง ค่อยๆย่างไปเนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดเป็นหมู่ต้อนะคะ ต้อสิหาเก็บเห็ดแล้วกะเป็นไปม่วนๆ หาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งม่วนๆนะคะ เพลินๆนะคะ มื้อนี้ค่ะ ไปนำกันค่ะ ลุยนำต้อเนาะค่ะ แล้วค่ะ เจอเห็ดแล้วค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่าค่ะ วันนี้เข้าป่าคนเดียวเหมือนเดิม หาเห็ดมันปูนำต้อเด้อจ้า พี่น้องจ้า แม่ๆป้าๆทุกคนค่ะ มานำต้อ พุ้นน่ะ เห็ดดอกใหญ่ๆจ้า เห็ดดอกใหญ่ หาเห็ดนำป่า ป่าหญ้ามอสนะคะ แล้วก็ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ ถ้าไปหานำแบบธรรมดาแก้งๆ มันแห้งแล้งค่ะ ปีนี้ ปีนี้แห้งแล้ง เห็ดบ่ค่อยออก ต้อย่างจนล้า เห็ดมันบ่ค่อยออกจ้า แต่ว่าก็เริ่มออกแล้วล่ะ เข้ามาเดือนหยังก่อ สิงหาติ สิงหาเห็ดก็เริ่มออกแล้วล่ะจ้ะ มันเป็นเดือนของเห็ดแล้ว นี่ค่ะ ต้อก็สิหานำป่า ป่าหญ้าแบบนี้ มันโผล่ขึ้นมาแล้วเนาะ มันโผล่ขึ้นมาให้เห็นมันก็ดอกใหญ่ คันไปหาป่าแบบแจ้งๆ มันก็แห้ง มันบ่ออกจ้ะ ปีเนี้ยเห็ดบ่ออก หม่องใดเคยเป็นกลุ่มมันก็บ่ออก เพราะว่ามันแห้งแล้งนะคะ ไปเนาะ ไปเป็นหมู่ต่อในมื้อเนี่ย มาดามเพิ่นน่ะก็บ่เห็นหัวเลยมื้อเนี่ย โทรไปก็บ่ตอบ ไปอักเอาเห็ดผู้เดียวอีกแล้ว เดี๋ยวไปเจิดในป่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เจออีกแล้วค่ะ เจอแล้วดอกใหญ่ๆ ค่ะ แต่ต้องหาใจเย็นๆ จ้า ป่านี่ ต้องหาใจเย็นๆ เพราะว่าคันหาใจฮ้อนเฮาสิบ่เหลียวเห็นไกล เฮาต้องย่างทุกมุม นี่ค่ะ อีกแล้วค่ะ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย เพิ่นสิเหลือง โอ้ย เอ้เฮ เหลืองอย่างงามเลย ดอกใหญ่แล้วค่ะ ไปเบิ่งหม่องนี้มีบ่ โอ้ย เห็ดแหม ปีนี้มันบ่ออกแหมค่ะพี่น้อง โอ้ย คนมาเก็บก่อนต้อแล้วค่ะพี่ เพิ่นตัดขาเต็มอยู่พี้ค่ะพี่น้อง กลุ่มนี้สิเป็นกลุ่มใหญ่มากเลยนะคะ แต่คนมาเก็บแล้วค่ะ ไป เราไปหม่องใหม่ นี่ถ้าได้มีคนมาเอาแต่ดอกบ่ใหญ่ค่ะ เพิ่งออก ดอกบ่ใหญ่ เพิ่งสิออกค่ะ แต่ก็เอา พี่น้อง พี่น้องถามต้อว่า ดอกน้อยคนอื่นเก็บบ่เก็บค่ะ เพราะว่าเห็ดดอกน้อยราคา 250 เด้อค่ะ ที่ต้อไปขายนะคะ แต่ว่าดอกใหญ่เพิ่นอีกราคาหนึ่ง ราคาลงแล้วค่ะ แต่ว่าดอกน้อยยังคงราคา 250 ค่ะ เพราะว่าต้อก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังดอกน้อยเพิ่นคือชอบ เพราะว่าเขาสิทอดมันกรอบๆ แล้วมันก็แน่นอ่อนต้อนนะคะ มันสิหอมนะคะ เวลาไปขาย คันแยกขาย คันเฮาเก็บดอกน้อยไปแยกขายจั่งซี้ เฮาสิได้ราคา 250 แต่ต้อบ่แยกค่ะ ต้อเสียเวลา นี่ค่ะ กำลังออกเต็มอยู่ แต่ว่าดอกน้อยค่ะ ถ้าขยันแยกก็ได้ราคาดีอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าขยันแยก สมัยก่อนต้อแยกอยู่ค่ะ สมัยก่อนแยก พอแยกแล้วมันเสียเวลาเฮาหลาย ก็เลยเก็บรวมๆ กันไปเลย ทางร้านใหญ่เพิ่นสิจั่งซั้นล่ะ ดอกใหญ่มันสิบ่แซ่บคือดอกน้อย พุ้นค่ะ กำลังออก เอาอีกแล้ว ตะปุตะปิเห็ดนี่อีกแล้ว โอ้ย ปีกายบ่ได้กินจักดอก ปีนี้ออก เห็ดเผิ้งก็ออก เห็ดอันนี้ก็ออก นี่ค่ะ เห็ดปวก ค่ะ พี่ งามคัก หมานทั้งเห็ดปวก ทั้งเห็ดเหลือง ขึ้นมาหลายค่ะ แถวเนี่ย ป่าเนี่ย เอาซะดอกเว้ย ยังบ่ได้เอาถุงมา เก็บผสมกันเลยเนาะจ้า โชคดีจังพ้อเขา เห็ดเหลืองก็หลาย เห็ดปวกก็หลาย อ่ะ เก็บใส่ถังผสมกันเลย ไปเลือกที่บ้าน ต้อตกใจเบิดค่ะทุกคน มีสิ่งหนึ่งมองต้ออยู่หั่นค่ะ มีสิ่งหนึ่งยืนมองต้อค่ะ นี่แหละค่ะ คันการเข้าป่าเงียบๆ ก็สิทำให้เฮาตกใจอย่างหนึ่ง เบิ่งค่ะ เขายืนมองต้อแบบไม่กระพริบตา เห็นบ่จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ เขาไม่กระดิกค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ยืนมองแบบ อือหือ เห็นบ่ค่ะ อยู่ข้างๆ ต้นไม้ นี่ค่ะ ต้อเห็นต้อตกใจเบิดเลย ขยับแน่ ต้อขยายใกล้เกินไป กล้องบ่อยู่ไกลต้อเลยค่ะ ใกล้ๆ เนี่ย ทุกคน อันตรายมาก มีลูกสองตัวค่ะ มิน่าล่ะเขาถึงบ่แล่นค่ะ เขามีลูกสองตัว เขาสามารถสิวิ่งชนต้อได้ตลอดเวลาค่ะ ฉะนั้น ต้อต้องถอย เดี๋ยวเขาวิ่งไล่ต้อ ตัวเป็นแม่ ตัวเป็นแม่กำลังแบบว่าจ้องต้ออย่างใหญ่เลยค่ะ นี่แหละเหตุผลคือการมาเก็บเห็ดสวีเดนค่ะ ถ้าเจอตัวนี้ก็ยังดีนะคะ ถ้าเจอหมาป่าแย่เลยเด้อพี่น้อง เพราะสวีเดนมีหมาป่าที่อันตรายที่สุดค่ะ อุ้ย สวยงามแต่ว่าน่ากลัว เขาจ้องต้อน่ากลัว ป้าๆ ต้องหนีแล้วค่ะทุกคนค่ะ ต้อหนีก่อนค่ะ ยืนอยู่ตรงเห็ดเราพอดีเลย ตั้งใจว่าจะมาดูเห็ดตรงนั้น ไม่กล้าไปใกล้แล้วพี่น้อง <laughs> เขาเตรียมชนต้อเต็มที่เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ลูกเขาวิ่งไปก่อน แม่ก็เลยวิ่งตามค่ะ วันนี้แม่ๆ และพี่ๆ น้องๆ ทุกคนก็คือสิเหนื่อยกับต้อแล้วเนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดนำต้อ พาต้อพาย่างลุยป่า คือสิเมื่อยนำต้อแล้วล่ะ กะถ้าเมื่อยแล้วเฮาก็กลับบ้านกันค่ะ มื้อนี้กลับบ้านนำต้อเนาะค่ะ ก็ได้แน่อยู่ค่ะ ไปค่ะ ต้อสิให้เบิ่ง มื้อนี้ได้นิดหน่อย กะบ่ได้หลายค่ะ กะเปรียบดูแล้วค่ะ เคิ่งถังนี่กะได้หลายเติบอยู่เนาะจ้า เคิ่งถังนี่ได้เห็ดนำ ให้ได้เห็ดกินนำค่ะ กะเริ่มดอกใหญ่แล้วเนาะ ต้อก็สิเก็บสะสมไปเรื่อยๆ คลิปนี้ต้อก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อแหน่เด้อ ต้อพาเก็บเห็ดม่วนๆ เบิ่งคลิปต้อแล้วก็ขอให้เพลิดเพลินไปกับต้อเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้อด้วยค่ะ